เลิกทุกข์ตลอดชีวิต ถ้าคุณรู้ 3 ความลับนี้นะคะ หลายคนมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน บางคนไม่ทราบว่าจะหาทางออกยังไง วันนี้อ้อยมี 3 ความลับนะคะ ที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ความลับข้อแรกนะคะ ก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณคือคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำหน้าที่นี้ ถ้าเกิดคุณโยนความรับผิดชอบนี้ ออกไปนอกตัวคุณ คุณจะไม่สามารถพบความสุขที่แท้จริงได้เลย ข้อ 2 นะคะ ชีวิตคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยชะตาหรือว่าฟ้าดินหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนใดๆก็ตาม แต่ชีวิตคุณถูกลิขิตหรือถูกกำหนดโดยตัวของคุณเอง คุณจะทำให้มันดีหรือว่าแย่หรือว่าวิเศษหรือว่าขมขื่นแค่ไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับน้ำมือคุณทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนที่อยู่บนฟ้าคอยชี้นิ้วหรือว่าบงการชีวิตของคุณ คุณจะเป็นผู้กำหนดมัน 100% คุณอยากมีชีวิตแบบไหนก็ได้ ขอให้คุณลงมือทำตามนั้น ข้อ 3 นะคะ ให้คุณใช้เวลาขณะนี้หรือตอนนี้ในการลงมือทำ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำเมื่อวานหรือว่าทำพรุ่งนี้ได้ เวลาเดียวที่คุณจะสามารถลงมือทำอะไรบางอย่าง ก็คือวินาทีนี้ขณะนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเลือกว่าคุณจะใช้เวลาขณะนี้ตอนนี้ของคุณในการสร้างความสุข หรือว่าในการจมอยู่กับความทุกข์คุณเป็นคนเลือก ส่วนใครนะคะที่อยากจะใช้กฎสัจธรรมในการนำทางชีวิต หนังสือชื่อว่าความลับของกฎแรงดึงดูดที่กูรูไม่เคยบอกคุณ ในอีบุ๊กเล่มนี้คุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจถึงพลังที่มีอยู่ในตัวคุณ ซึ่งบางคนไม่เคยรู้จักไม่เคยเรียนรู้ที่จะใช้ของมีค่าที่สุด ซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้คุณจะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการใช้พลังอำนาจที่มีอยู่ในตัวคุณ ที่ทั้งชีวิตบางคนไม่เคย ที่จะนำมันออกมาใช้ประโยชน์เลย หรือบางคนนำออกมาใช้ก็เพียงแค่น้อยนิด แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วในตัวคุณมัน มีอำนาจที่มากมายเกินบางทีเกินจินตนาการจะคาดถึงด้วยซ้ำไป ซึ่งพลังที่อ้อยพูดถึง ถ้าเกิดคุณเรียนรู้และรู้จักนำมาใช้ มันจะทำให้ชีวิตคุณขาขึ้นตลอด ทำให้ชีวิตคุณ เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีความสุขแบบที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ ถ้าคุณรู้จักใช้พลังในตัวคุณให้เป็นประโยชน์ 100% อีบุ๊กเล่มนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 999 บาท แต่ว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ คุณสามารถรับราคาพิเศษเป็นราคา Pre-order ได้ที่ 399 บาท ถ้าเกิดสนใจคุณสามารถพิมพ์ CF ที่คอมเมนต์หรือว่าจะทักไปที่ LINE แอดที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ @phesatnokkala อ้อยมั่นใจว่าถ้าคุณได้เรียนรู้พลังในตัวคุณจากอีบุ๊กเล่มนี้ คุณจะสามารถนำมันไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนำทางสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ และคุณสามารถใช้มันได้ทั้งชีวิต คุณจะเลิกทุกข์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ อ้อยเภสัชนอกกะลา สอนวิชาสัจธรรม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ